ใครอยากเป็นเศรษฐี เป็นไม่ได้หรอกพ่อคุณไม่เคยทำรัฐประหาร ผม พลาด ที่ผมขึ้น เป็นคนเกือบสุดท้าย มันเล่นกันไปหมดแล้ว ผมก็ไม่รู้จะพูดอะไร นะฮะ ผมสารภาพตรงๆนะฮะ เมื่อกี้ผมเห็นเพนกวินพูดถึงคนขอนแก่นหลายคน พูดถึงไผ่พูดถึงหลายคนผมดีใจที่ไม่มีชื่อผม เพราะถ้ามีชื่อผมมันหมายความว่ากูโดนแล้ว นะฮะ ผมไม่เตรียมประเด็นอะไรมาพูดเลยในวันนี้ ผมจะไม่ใช้การสื่อสารทางเดียว ใครอยากให้ผมพูดอะไร ยกมือแล้วบอกมา อยากจะให้ผมพูดเรื่องอะไรครับตะโกนขึ้นมาได้เลย ปารีนาขอโทษ ผมขอไม่พูดผมไม่ให้ค่า ศิระกับเต้จะต่อยกันนั่นเป็นเรื่องของคนอันธพาล อ้าวเสี่ยโป้กับธนาธร อย่าเอาเพชรไปเกลือกตม ฮะ ข้างหลัง ข้างหลัง อ๋อผมไม่ได้เตรียมมีดมา ผมไม่รู้จะเหลาอะไร เอกราชช่างเรา ไม่รู้ว่าเขาอยู่ตรงนี้หรือเปล่า แต่ผมอยากจะถามว่า สหกรณ์ออมทรัพย์ครู400 กว่าล้านมึงคืนหรือยัง โกรธแค้นส่วนตัวพ่อกูเป็นครู นะฮะ ขอนแก่นยูไนเต็ด ผมเคยภาคภูมิใจ แต่สุดท้ายผมก็รู้ว่าอ๋อที่ฟอกเงินดีๆนี่เอง แต่ก็ดีนะฮะแต่ก็ดีนี่คือสถานที่ในการมันต้องมีการพัฒนาฮะต้องมีการพัฒนาต้องมีการพัฒนาสำหรับวงการกีฬาของคนขอนแก่นเราเปลี่ยน คนบริหาร นะฮะ เราพูดเรื่องรัฐธรรมนูญเราพูดเรื่องการเมืองมาในหลายเวทีในหลายม็อบไม่ว่าจะเป็นขอนแก่นไม่ว่าจะเป็นกรุงเทพสังเกตนะฮะเวทีนี้เราไม่พูดเนื้อหารัฐธรรมนูญ เราไม่พูดเรื่องสวเพราะ ทุกคนเข้าใจตรงกันแล้ว เราจึงไม่ต้องมาทำความเข้าใจเรื่องนี้กันอีกแล้ว แต่เรื่องที่อยากจะพูดสำหรับผมก็คือเรามาทำความเข้าใจกันเอง เรามาทำความเข้าใจกันเอง พูดด้วยจิตใจอันคารวะ ขอโทษ คนเสื้อแดงที่เคยเข้าใจผิด ขอโทษพี่น้องเสื้อแดงที่พวกเราเคยด้อยค่า ในอดีตอาจจะมีเรื่องของความรุนแรง บางอย่างเป็นเรื่องจริง เรายอมรับร่วมกัน บางอย่างเป็นเรื่องถูกใส่ร้าย เราก็ต้องเปิดโปงความจริงร่วมกัน อ้าแขนรับ พี่น้องทุกฝักทุกฝ่ายที่เรามีหัวใจเดียวกัน ขอเสียงปรบมือ แต่ปรบก่อนนะผมยังไม่บอกว่าปรบให้ใครขอเสียงปรบมือหน่อยครับ ดังกว่านี้ ดังกว่านี้อีก ดังกว่านี้กรี๊ดด้วยกรี๊ดด้วยกรี๊ดด้วย ปรบมือให้สลิ่มกลับใจทุกคน ผมเห็นสลิ่มกลับใจแล้วมันกลับใจเสียยิ่งกว่าคนที่ไม่เคยเป็นสลิ่ม นั่นคือเพื่อนเรา ดังนั้นครับผมอยากจะบอกว่าถ้าวันนี้เรายังเจอคนที่เห็นต่างถ้าวันนี้เรายังเจอคนที่คิดต่างเจอคนที่อาฆาตมาตร้ายแล้วด่าทอเราว่าเราเป็นคนชังชาติ ให้อภัยเขา ให้อภัยเขา แล้ว นึกในใจว่าเขาแค่ได้รับข้อมูลคนละชุดกับเรา เขาแค่ผ่านการพัฒกันด้าผ่านการโฆษณาชวนเชื่อมามากกว่าเรา ให้เวลา ให้การอธิบายกับเขาแล้วเอาเขามาเป็นพวกเดียวกับเรา เมื่อแต่นะ มันก็มีสลิ่มในระดับเกินเยียวยา อันนี้ปล่อยให้เป็นเรื่องของเวลานะฮะสลิ่มมรณังสุขขังโลเกสลิ่มตายเป็นสุขแก่โลกนะฮะ คนที่ช่วยได้ช่วย คนที่ช่วยไม่ได้ถอดสายออกซิเจน พี่น้องครับ มีคนบอกว่าเราชังชาติ กูถามจริงๆสูชังชาติเหรอ ผมชังชาติไหม ถูกไม่ได้ชังชาติแต่กูสั่งมึง สั่งมึงที่กินภาษีประเทศชาติสั่งมึงที่บ้าอำนาจกดหัวประชาชน ถ้าเราชังชาติเราไม่มานั่งอยู่ตรงนี้ที่เรานั่งอยู่ตรงนี้เพราะเราต้องการให้ชาติดีขึ้น เผด็จการปกครองเราด้วยสองอย่างผมพูดมา 3-4 ครั้งเผด็จการปกครองเราด้วยสองอย่างหนึ่งคือปกครองเราด้วยความเชื่อ ให้เราเชื่อในอำนาจอภินิหารเหนือธรรมชาติบุญวาสนา ให้เราเชื่อว่าการเมืองเป็นเรื่องสกปรกการเมืองเป็นเรื่องนักการเมืองประชาชนนักเรียนนักศึกษาไม่ต้องยุ่งกับการเมืองก็ได้ ให้เราเชื่อว่าการยุ่งกับการเมืองจะทำให้เราได้รับอันตราย เผด็จการปกครองเราด้วยความกลัวสองอย่างนะอย่างแรกคือความเชื่อสองอย่างสองคือความกลัวกลัวว่าพูดเรื่องการเมืองแล้วจะต้องติดคุกกลัวว่าวิพากษ์วิจารณ์สถาบันกลัวว่าวิพากษ์วิจารณ์การเมืองกลัวว่าชู3 นิ้วแล้วจะติดคุก แค่เราไม่เชื่อและเราไม่กลัวชัยชนะจะอยู่ตรงข้าเรา มีคนบอกว่าเรากำลังพยายามป๊อก9ในขณะที่เจ้าป๊อก8ตีความเอานะฮะ นั่นคือข้อกล่าวหาที่ไร้มูลโดย สิ้นเชิง เพราะอะไร ไอ้ข้อเรียกร้องที่เพนกวินพูดไปก่อนหน้านี้ ไม่ว่าจะเป็นเวทีเยาวชนปลดแอกประชาชนปลดแอกนั่นไม่ใช่ข้อเรียกร้องเพื่อโค่นล้มสถาบันกษัตริย์ มีใครบอกไหมหลุดออกจากไปใครปากใครไปเรียกว่าประเทศนี้ต้องไม่มีกษัตริย์มีใครพูดหรือยัง แล้วพวกมึงเอามาจากไหนมากล่าวหาพวกกู เรากำลังพูดเรื่องสถาบันกษัตริย์จะอยู่กับสังคมไทยจะอยู่กับประชาชนไทยอย่างไรให้ยั่งยืนต่างหากล่ะ สรุป พวกกูรักเจ้ายิ่งกว่าคนที่บอกว่ารักเจ้าซะอีก ห้อยโหนกันเข้าไป หยุดโหนได้แล้ว หยุดโหนแล้วมายกขึ้นให้อยู่ในตำแหน่งแห่งที่ที่ควรแก่การบูชาไปด้วยกัน คุณเรียกร้องการปองดองคุณบอกว่าพวกเราออกมาทำให้เกิดความแตกแยกทำให้เกิดความปั่นป่วน ตกลงว่าใครป่วนกันแน่ อยู่ตรงนี้เราทำร้ายข้าวของกันหรือยัง แต่มีคนบอกจะจัดม็อบมาชนม็อบ นั่นคุณกำลังข่มขู่คุกคามพวกเรา พี่น้องครับ ผม วันนี้ทุกคนอาจจะคาดหมายความสนุกจากผม ผมขออนุญาตให้ไม่กี่ช็อต ขอหักดิบพวกท่านแล้วกัน นะฮะแต่ผมอยากจะพูดอะไรที่มันจริงจังแบบนี้แต่ในความจริงจังแบบนี้ เราทำความเรียนรู้และสนุกสนุกไปกับมัน นะฮะสุดท้ายนี้ก่อนที่ผมจะจากไปนะฮะ พูดผิดเหรอ โอ้ จะลงเวที จากไปไม่ได้ ฮะ คิดว่าใครเขาจะอุ้มผมไหม กู100 โลมึงมาอุ้มกูสิ นะฮะกำลังไดเอทเพื่อการวิ่งหนีการอุ้มอยู่นะฮะผมคิดว่าถ้าจะมีการชาร์จใดๆเกิดขึ้นเพนกวินมึงโดนก่อน มึงวิ่งไม่ทันกูแน่ นะฮะ ก็ บูลลี่ เฮ้ยสำนึกผิด นะครับ ยินดีมากๆที่เวทีของเราวันนี้มันบึ้มบึ้มคือลือคือลือ นะครับขอบคุณพี่น้องชาวอีสานขอบคุณพี่น้องชาวขอนแก่นขอบคุณหัวจิตหัวใจของทุกคน นะฮะ